เตรียมตัวลงงานครับ กินกาแฟ แล้วก็จะลงตัดยางคือเอาแล้วครับ ภารกิจที่เก่าเวลาเริ่มเพิ่มเติมคือความเหงาครับผมเตรียมตัวครับ พอดีกำลังลงงานครับ ก็เห็นผู้บ่าวเพิ่นมากรีดยางครับเพิ่นมาเหมือนกันครับเดี๋ยวจะไปเข้าไปเบิ่งวิธีการกรีดยางของเพิ่นเนาะครับเนาะมื้อนี้สิบ่มีการสัมภาษณ์ครับ ให้เพิ่นกรีดไปตามเบิ่งเพิ่นกรีดยางดูครับ
มือฝ่าวมือใจเย็นแน่หนา
เออมื้อนี้มียางก็ไหลเร็วครับไหลแบบเร็วเลยครับ
เป็นเบนสองออก
ยางมันจะน่าตายวะจ๊ะ
เดี๋ยวสุดเลยนี่เขาสนิมเบิด
สวัสดีครับนี่เรื่องพันยางพี่น้อง ตัวนี้พันยางไอ้หกร้อยยอดดำครับ ผมเอิ่นแต่หกร้อยแขกดำแต่ก่อนมีคนแขกเพิ่นมาจากไอ้จังหวัดตรัง เพิ่นเอามาขายครับ ผมเลยซื้อนำเพิ่นผมซื้อมาบ่หลายต้นครับ ผมเอามาลองเบิ่งมาลองเปรียบเทียบเบิ่งกับหกร้อยธรรมดาเฮานี่นี่หกหกร้อยยอดดำครับหกร้อยยอดดำนี่ยางเพิ่นสิเปลือกหนาครับหนาหนาเกือบพอเส้นเหมือนครับความความหนาเพิ่นเปลือกเพิ่นนี่บาดนี้บาดนี้เพิ่นก็ย่อยไวย่อยเม็ดใหญ่ย่อยโดนโอ้บ่โดนครับตัวนี้เพิ่นนี่ย่อยบ่โดนคือหกร้อยธรรมดาเฮาเด้นี่เปรียบเทียบกันเนาะตัวนี้ยางนี่สามเมตรเมตรที่สามมื้อนี้เนาะนี่เปรียบเทียบให้เปรียบเทียบเด้อครับเด้อนี่บาดนี้มาเบิ่งหกร้อยธรรมดาครับผมปลูกสลับครับหกร้อยธรรมดาเปลือกเพิ่นสิบ่หนาเด้เปลือกสิบางเปลือกบางก็บ่ก็บ่ถือว่าบางแห้งนั่นนะครับพอกรีดได้อยู่แต่ว่าบ่หนาแห้งคือหกร้อยยอดดำเนาะพี่น้องหกร้อยยอดดำเปลือกมันสิหนากรีดง่ายกรีดง่ายเปลือกนิ่มหกร้อยธรรมดาเฮานี่อันนี้ก็เปรียบเทียบเบิ่งน้ำยางครับนี่นี่น้ำยางน้ำยางสามเมตรเท่ากันครับเพิ่นนี่ย่อยซ่าแต่ว่าย่อยโดนครับนี่เปรียบเทียบเบิ่งเนาะนี่ เพิ่นย่อยช้าแต่ว่าย่อยโดนเด้ สามเมตรบาดมาเบิ่งตัวนี้สามเมตรคือกัน หกร้อยไอ้ยอดดำนี่สามเมตรคือกันย่อยไว เม็ดใหญ่ ครับ แต่ว่า เศร้าไวนั่นนะเรื่องของเรื่องเออ ก็เป็น เอามาให้เบิ่งครับเปรียบเทียบผู้ใดอยากซื้อผู้ใดจะไปซื้อพันธุ์ยางมา ปลูกนะนะครับ เออ อันนี้ผมเปรียบเทียบไปเบิ่งเนาะแล้วแต่ มักนะว่าซั่นซะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอืมเดี๋ยวนี้ นี่เปลือกเพิ่นหนากรีดง่ายครับกรีดง่ายดีนี่ หกร้อย ไอ้ประเภทว่ายางหกร้อยแขกดำนี่กรีดง่ายครับเปลือกหนาเปลือกมันหนาว่างมีดดึงชัดๆง่ายเปลือกนิ่มพร้อมแต่ว่าโทษที่น้ำยางครับ นี่ น้ำยางมันเดี๋ยวหน่อยก็เศร้าครับนี่ย่อยนะนี่เดี๋ยวก็เศร้าครับนี่สามเมตรเนาะสามเมตร ตัวนี้ก็สามเมตรคือกันนี่นี่ครับตัวนี้ที่เต็มโพดอันนี้แต่ว่าหันย่อยซ่าเพิ่นนี่ เปลือกก็บ่หนา เปลือกบางกว่ากันครับ เปลือกบางๆ อ่าแค่นี้เนาะครับเนาะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากครับผม สวัสดีครับจากคนกรีดยางครับผม ภาคอีสาน อุบลเท่านี้นะครับสวัสดีครับ